อาจารย์ไพศาลย้ำในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับใครที่อยากจะหมดเคราะห์ลดวิบากกรรมให้ทำตามนี้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ อาจารย์ไพศาลย้ำในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับใครที่อยากจะหมดเคราะห์ลดวิบากกรรมให้ทำตามนี้ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ ก่อนนะคะ ถ้าหากใครพร้อมแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อาจารย์ไพศาลบอกว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น อานิสงส์ค้ำชู ปีนี้ให้พุทธบริษัทสี่ถือศีลห้าไม่ให้บกพร่อง ให้ปล่อยปลา หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวต่อปี จะเกิดอานิสงส์ปล่อยปลา หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวต่อคน ส่วนคนที่มีทรัพย์กำลังน้อยที่สุด ให้ปล่อย หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวต่อปี เริ่มตั้งแต่ปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาเหตุที่ปล่อยนั้นก็เพราะเป็นอานิสงส์ค้ำชู ผู้ที่ถูกขัง มีโรคภัยไข้เจ็บ คนที่การเงินติดขัดก็ให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างสบาย ส่วนทำบุญอะไรนั้นได้ผลบุญกุศลเยอะที่สุด ท่านอาจารย์ไพศาลบอกว่า การทำบุญให้ได้บุญได้กุศลเยอะที่สุด ในหลักการของผมที่ครูบาคันธาพญายมราช ได้พูดไว้ เขาพูดว่า หนึ่ง ต้องมีเจตนาดี มีศรัทธาที่ดี สอง ของที่ทำบุญเป็นของดี หมายความว่าไม่ได้ลักขโมยใครมาทำบุญ ทำด้วยสัมมาอาชีพของเรา ข้อสาม ถ้าคนทำบุญเป็นคนดี ดีในที่นี้คือปฏิบัติดี ถ้าเป็นพระก็เป็นพระปฏิบัติดี พระต้องเป็นพระที่ดีด้วย พระดีถึงจะได้กุศลดี จะได้สมบูรณ์เป็นคนดีมีศีลธรรม นั่งสมาธิวิปัสสนาก็ดี เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปเป็นหนทางนำพาเราไปสู่ที่ดี ส่วนคนที่ไม่มีเงินนั้นก็สามารถบอกคุณก็ได้บุญ บอกบุญให้คนมาร่วมทำบุญ สร้างถนนหนทางก็ได้บุญด้วย เงินไม่มีก็ใช้กาย กายไม่ดีก็ใช้วาจา คนวาจาไม่ดีก็ใช้ใจ ก็ช่วยอย่างนี้ก็ได้ และการที่อาจารย์ไพศาลได้บอกว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ให้ทุกคนปล่อยปลานั้น ให้ได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวต่อคน โดยหลายคนนั้นก็มีคำถามว่า ถ้าเราจะปล่อยปลา จะปล่อยปลาชนิดไหน ถึงจะได้บุญ และปลาในแต่ละชนิด มีความหมายในการทำบุญอย่างไรบ้าง ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักความหมายของการปล่อยปลาแต่ละชนิดกันว่า ความหมายนั้นหมายถึงอะไร แล้ววันนี้จะเลือกปลาชนิดไหนถึงจะเหมาะสมกับเรา โดยความหมายของการปล่อยสัตว์นั้น การปล่อยปลาไหล หมายถึงการเงิน การงาน การเรียนก็จะราบรื่น ส่วนปลาหมอ หมายถึงเพื่อสุขภาพ ปลาบู หมายถึงทดแทนผู้มีพระคุณ ปลาดุก หมายถึงศัตรูคู่แข่งพ่ายแพ้ หรือแพ้พ่าย ปลานิล หมายถึงทรัพย์สินเพิ่มพูน ปลาช่อน หมายถึงช้อนเงินช้อนทอง สิ่งที่ซ่อนเร้นจะได้พบ ปลาทับทิม หมายถึงจะทำอะไรก็ราบรื่น ปลาสวาย หมายถึงเงินทองคล่องตัว ปลาขาวหมายถึงปลานำโชค ปลาจระเม็ด หมายถึงจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ปลาใน หมายถึงได้เป็นเจ้าคนนายคน ปลาดุกเผือก หมายถึงปลามงคล ปลาดำราหู หมายถึงปลาสะเดาะเคราะห์ ปล่อยกบ หมายถึงขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร หอยขม หมายถึงทิ้งความขมขื่นจะร่มเย็นเป็นสุข หอยโข่งหมายถึงหนทางโล่งเป็นผู้นำ ข้าทาสบริวารมาก ตะภาพหมายถึงภัยคุกคามต่างๆจะลาภหายไป อัมพาตจะดีขึ้น อายุมั่นขวัญยืน สำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละวัน มีเคล็ดในการทำบุญแตกต่างกันออกไปดังนี้ บุคคลใดที่เข้าสู่เบญจเพส อายุจะลงท้าย เลขห้า เลขเก้า เช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า เป็นต้น คนที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ปล่อยปลาไหล คนที่เกิดวันจันทร์ ให้ปล่อยนก คนที่เกิดวันอังคาร ให้ปล่อยหอยขม คนที่เกิดวันพุธ ให้ปล่อยปลาไหล คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ปล่อยเต่า คนที่เกิดวันศุกร์ ให้ปล่อยปลาหมอ คนที่เกิดวันเสาร์ ให้ปล่อยปลาไหล ส่วนคำอธิษฐานในการปล่อยสัตว์นั้น ให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อ ให้เอ่ยชื่อของเราและนามสกุล วัน เดือนปีเกิด ปีพุทธศักราช อายุ กี่ปี ได้ปล่อยสัตว์จำนวนกี่ตัว ให้บอกด้วย ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่เป็นที่พึ่ง ขอให้นำความสุข และโชคลาภมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอา สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจานไล ออกไปจากข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพเทวา เจ้าที่เจ้าทาง หลวงพ่อโต และพญานาคราช จงเป็นสักขีพยาน รับทราบเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจของผลบุญกุศลนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าให้กลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตที่สดชื่น มีความสุขความเจริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ และจากที่ในกลุ่มต่างๆ ได้มาขอให้อาจารย์ไพศาลช่วยนิมิตให้ ไม่ว่าจะเดินทางมาที่บ้าน หรือส่งจดหมายมาก็ตาม มักจะได้รับคำตอบจากอาจารย์ไพศาลเหมือนเหมือนกัน โดยอาจารย์ไพศาลบอกว่าการที่จะนิมิตเห็นของใครนั้น ต้องขึ้นอยู่กับเบื้องบน หรือโลกทิพย์เป็นผู้กำหนด โดยผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถบอกเล่าบุพกรรมต่างๆของคุณให้ทราบได้ เพราะการที่ผมจะเล่าให้ใครได้นั้น ผมจะต้องนิมิตก่อน ส่วนการที่จะนิมิตให้ใครได้บ้างนั้น ผมกำหนดเองไม่ได้ ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเบื้องบน และกุศลผลบุญของผู้ที่ถูกนิมิตที่ได้กระทำไว้เท่านั้น ถ้าคุณนั้นอยากให้ผมนิมิตให้ ก็ขอให้มันสร้างความดี สะสมความดี โดยการทำบุญทำทาน และรักษาศีลภาวนาไปเรื่อยๆ ผมมีนิมิตเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งมาให้ท่านทราบทันที หวังว่าท่านคงจะเข้าใจกันนะครับ ปลอการทำบุญจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่ตั้งใจและมีศรัทธา ขอให้พยายามทำบ่อยๆ หรือตามแต่โอกาสที่จะอำนวย ซึ่งทำให้บุคคลบางท่านนั้นถึงกับผิดหวังกันเลยทีเดียว บางท่านก็คิดในใจว่าคงเป็นเรื่องที่หลอกลวง เพราะถ้าเป็นจริงคงจะต้องนิมิตให้ได้ทันที แต่บางท่านนั้นก็กลับเข้าใจและเห็นอกเห็นใจอาจารย์ไพศาลที่ต้องทำงานหนัก เพราะนิมิตหรือฝันในคืนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ราย แต่คนมาขอให้นิมิตในวันหนึ่ง สิบถึงยี่สิบ ราย ยิ่งนานวันเข้าก็กลายเป็นหลายร้อยหลายพันราย บางท่านก็มาจ้างอาจารย์ไพศาลให้นิมิตให้เป็นเงินหลายพันหลายหมื่นบาท มีเศรษฐีท่านหนึ่งมาจ้างอาจารย์ไพศาลให้นิมิตให้เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท แต่อาจารย์ไพศาลนั้นก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้เขาสมดังคำปรารถนาได้ บางท่านก็มาช่วยเหลืองานอาจารย์ไพศาลเป็นประจำ ก็ยังไม่ได้รับการนิมิตเลย แต่บุคคลดังกล่าวก็มาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ โดยไม่ได้หวังว่าอาจารย์ไพศาลนั้นจะนิมิตให้หรือไม่ วัตถุประสงค์ที่สำคัญของโลกทิพย์ ประการที่หนึ่งก็คือ ต้องการช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่ได้รับความทุกข์ ความทรมาน คือตกอยู่ในอบายภูมิ หรือที่ร้อน อันเนื่องมาจากในขณะที่เป็นมนุษย์นั้น ได้ถูกโลกามิตร หรือกิเลสคอกนำ ทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะทำบุญทำทาน เพราะมีหน้าที่การงานรัดตัว หลงยศ หลงตำแหน่ง ไม่สนใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เวรกรรม การเวียนว่ายตายเกิด เห็นว่าเป็นสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่เหลวไหล เป็นสิ่งไร้สาระ วิญญาณเหล่านั้นต่างก็รอคอย คณะอาจารย์ไพศาล อันประกอบด้วย ครูบาคันธา ท่านพญาพิงคราช และอาจารย์ไพศาล เพื่อต้องการบอกข่าวคราวไปยังญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ให้ช่วยเหลือโดยการทำบุญที่วิญญาณเหล่านั้นต้องการเพื่อที่จะได้พ้นจากอบายภูมิ หรือที่ร้อน นอกจากนี้ยังมีวิญญาณของผู้ที่เฝ้ากองบุญ กองกุศลอีกเป็นจำนวนมาก ที่ต่างรอคอยคณะของอาจารย์ไพศาล เพื่อนำข่าวคราวไปบอกกล่าว แก่เจ้าของส่วนบุญในโลกมนุษย์ ซึ่งกำลังที่จะได้รับอุบัติเหตุ หรือเสียชีวิต วิญญาณต่างๆดังที่กล่าวมานั้น ต่างก็ได้รับการจัดลำดับตามความจำเป็นจากในโลกทิพย์ไว้แล้ว ดังนั้นอาจารย์ไพศาลจึงไม่สามารถที่จะนิมิตตามความต้องการของตัวเองและผู้อื่นได้ แต่จะต้องเป็นไปตามที่เบื้องบนเขาได้กำหนดมา โดยครูบาคันธานและท่านพระยาพิงคราชเป็นผู้นำพากายทิพย์ของอาจารย์ไพศาลไปพบกับวิญญาณต่างๆเหล่านั้นเอง อย่างไรก็ตามพลังแห่งความเมตตากรุณาของครูบาคันธานและท่านพญาพิงคราชและอาจารย์ไพศาลทางโลกทิพย์จึงได้เปิดโอกาสให้มีการนิมิตเป็นกรณีพิเศษขึ้น เพื่อต้องการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยให้นิมิตเฉพาะในวันสำคัญทางพุทธศาสนา หรือในวันพระเท่านั้น ส่วนบุคคลที่ได้รับการนิมิตเป็นกรณีพิเศษ อย่างน้อยก็ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการนิมิตเป็นกรณีพิเศษ หนึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญหรือเรื่องด่วน ในกรณีเช่นนี้ บุคคลผู้นั้นหรือญาติพี่น้องอาจจะได้รับอุบัติเหตุอย่างกระทันหัน ป่วยหนัก ป่วยมานาน หรือรักษาไม่หาย ครอบครัวนั้นมีปัญหาอย่างรุนแรง หรือว่าธุรกิจกำลังจะล้มละลาย สอง มีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระศรีรัตนตรัย เพื่อเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความเห็นถูก คือเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของตนเอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โลกนี้มีจริง โลกหน้ามีจริง บุญบาปมีจริง นรกสวรรค์ก็มีจริง การเวียนว่ายตายเกิดก็มีจริง มรรคผล นิพพานก็มีจริง อย่างนี้เป็นต้น สาม มีความประพฤติที่ถูกต้อง มีความประพฤติที่ดี มีศีลธรรม ชอบทำบุญทำทาน ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ต่างๆ หรือได้ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ